เค้กสวยจัง เค้กนะคะ เค้กของพี่วรีนะคะ 10 ปอนด์นะคะ นี่ 10 ปอนด์นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเค้ก 5 ปอนด์นะคะ ของแอดแอนนะคะ นี่ สวยงามมากเลย อันนี้เพิ่นยังไม่ได้เขียนนะคะ ยังไม่ได้เขียนเนาะนะเพียงแต่ว่าทำไว้นะคะนะมะพร้าวน้ำหอมกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะที่นี่ก็จะเป็นร้านเค้กนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นร้านเค้กที่บอกว่าทำเค้กหน้ามะพร้าวน้ำหอมได้อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเค้กหลากหลายนะคะ ที่ให้เราเลือกนะคะ ส่วนมากนะคะ FC ก็จะโทรมาสั่งที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดวันเกิดนะ วันคล้ายวันเกิดของไม่ว่าจะเป็นของลุงช่าง ไม่ว่าจะเป็นของป้าสวนผัก ไม่ว่าจะเป็นของ YouTube นะคะ ก็จะมี FC นะคะ โทรมาสั่งแล้วก็เซอร์ไพรส์นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเค้กเนี่ยค่ะ ที่มาอันนี้ก็ 5 ปอนด์นี้ก็เซอร์ไพรส์จากพี่สมรคันทวงศ์นะคะนะก็พี่สมรก็ให้ค่าเค้กมานะคะ ก็นี่ค่ะ ก็เค้ก 5 ปอนด์นะคะ ก็ได้ทำการสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณพี่สมรคันทวงศ์มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของพี่วรีนะคะ พี่วรี 10 ปอนด์โรเซนนาเออร์ออสเตรียเวียนานะคะอ่ะนี่ก็จะมีเค้กหลากหลายนะคะ ตุ๊กตาสวยๆนี่ถ้ามินน้อยเห็นมินน้อยจะชอบชอบมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็มีฝอยทองนะคะ ฝอยทองด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็มีหลากหลายนะ มีหลากหลาย แล้วถ้าขนมเค้กที่ใส่เป็นกล่องๆนี้ก็มีนะคะให้เราเลือกหลากหลายหน้านะคะค่ะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนอ่ะอันนี้เราก็มาจ่ายค่าเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตัวนะคะค่ะนะไปที่ไปจ่ายค่าเค้กกลับมาแล้วนะคะ ก็กลับมาถึงที่ทุ่งนานะคะ ก็เดี๋ยวรอนะคะ รอลุงช่างกลับมาจากส่งเด็กนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขนของขึ้นรถกันนะคะค่ะก็ลุงช่างก็คงจะทานข้าวเช้าก่อนนะระหว่างนี้ก็พา FC นะคะมาเดินเยี่ยมชมสวนหย่อมนะคะนะสวนหย่อมต้นไม้นะคะ อันนี้ต้นคูนนะคะ ไปขนมาจากที่กกอกนะคะ ของบ้านไร่ภูหลวงนะคะ แม่ออฟพ่อเป่านั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดใบเยอะไปหมดเลยนะ สวยงามเนาะอันนี้ก็อัปเดตต้นไม้นะคะ ที่ย้ายมาเนาะนะก็เริ่มติดแล้วนะคะ ก็เริ่มติดแล้วก็เริ่มออกดอก เพราะว่า ย้ายมาก็เจอฝนเลยคืนนั้นก็ทำให้ต้นไม้ มีชีวิตนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตศาลานะคะ การ ปูกระเบื้องนะคะ ของทีมช่างปูกระเบื้องนะคะ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่า เกือบจะเสร็จ 100% แล้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานช่างก็มาเขาเรียกว่าแก้ไขนะส่วนต่างๆ แล้วก็มีการ ยาแนวนะคะยาแนวนะคะ พอลุงช่างก็ได้ทำการย้ายนะคะ องค์พระนะคะ มาไว้ตรงนี้นะคะ ตรงที่ศาลาตั้งพระ เพราะว่าเวลาเรามีการสวดมนต์ไหว้พระ เราก็จะมาสวดมนต์ไหว้พระตรงจุดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระเบื้องนะคะที่ทำการปูนะคะ ก็ได้การสนับสนุนจาก คุณแม่อัมพรแซ่ทึ้งนะคะ ในการที่จะจ้างนะคะช่างนะคะ ให้ช่างมาทำการปูกระเบื้องนะคะ แทนลุงช่างนะคะ เพราะลุงช่างก็จะได้เขาเรียกว่า ไม่หนักมากจนเกินไปนะคะ อ้าวฝนตกโปรยๆมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> ฝนตกโปรยๆมาแล้วนะคะพี่น้องนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พอปูกระเบื้องออกมาแล้วก็ทำให้สวยงามนะคะค่ะ นะในส่วนของพี่เนงเองนะคะ ก็บอกว่าจะทำการเขาเรียกว่าขนของในวันที่ 24 นะคะ ค่ะพี่เนงก็จะเดินทางเนาะเพราะเนื่องจากว่าน้องเมย์ก็จะไปคลอดอยู่ที่อำนาจเจริญนะคะ น้องแฝดนะคะสองแฝดนะคะ ก็ขอ อวยพรให้น้องเมย์นะคะเขาเรียกว่า คลอดอย่างปลอดภัยนะคะ ลูก น้องแฝดออกมาสมบูรณ์นะ แข็งแรงนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ นะคะค่ะเราก็คิดแต่สิ่งดีๆนะคะค่ะคิดแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ พูดแต่สิ่งดีๆนะแล้วก็ เขาเรียกว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เราก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเช่นกันค่ะเผลอแป๊บเดียวนะคะ หันมาก็เจอดอกไม้ที่แม่ดานำมาเขาเรียกว่า หว่านนะคะ ดอกไม้บานชื่นดอกใหญ่นะคะ ก็รู้สึกว่าต้นก็เริ่มจะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มจะโตขึ้นมาแล้วนะคะเพราะป้าดาก็ หว่านเมล็ดนะของดอกบานชื่น แล้วก็หว่านปุ๋ยนะคะ แล้วก็เจอฝนด้วยก็เลยทำให้ต้นไม้ นะคะ งอกเงยสวยงามนะคะค่ะต่อไป มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบว่าใครผ่านมาผ่านไปก็จะเห็นดอกไม้นะคะ ที่มีความสวยงามนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่มา น่าจะเขาเรียกว่ามุมที่ถ่ายภาพได้ออกมามุมหนึ่งที่สวย เพราะว่าเรามีศาลานะคะ ของพี่บัวชมพูนะคะ อยู่ตรงมุมด้านหน้าพอดีเลยนะคะค่ะ ก็มีความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นการอัปเดตการปูกระเบื้องนะคะ ที่ศาลาตั้งพระนะคะ ตอนนี้ฝนโปรยลงมาแล้วนะคะ รีบวิ่งแล้วนะคะ FC เพราะว่าเราไม่ได้เอาร่มมา ฝนตกมาแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศ ฝนตกมาแล้วนะคะ พี่น้อง งามมากเลยนะคะ ฝนตกมาแล้วนะคะ พี่น้อง ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ ฝนตกมาแล้วนะคะ FC ตอนนี้นะคะ บรรยากาศสดชื่น ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ทุกคน ขนมเราเตรียมพร้อมแล้ว ยังอยู่ข้างในอีกนะคะ เนี่ยยังไม่ ยกออกมานะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ บรรยากาศที่ลานปู่ก็ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำด้วยนะคะ ถ้าแถวบ้านเราก็จะเรียกว่า น้ำ อมฤตนะคะ จากฟ้านะคะ เบื้องบนนะคะ สู่ ทั่ว ฟ้านะคะ ทุกคนก็จะได้รับความ ร่มรื่นนะ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ ฝนตกก็เลยทำให้ต้นไม้เห็นไหม ต้นไม้ก็จะได้รับน้ำนะคะ ก็จะทำให้เขาเรียกว่าเขียวชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมที่อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะขนไปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอรถมาก่อนนะคะ ฝนก็ โปรยๆนะคะ เริ่มหยุดแล้วนะคะ เริ่มหยุดแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องดาเดียนะคะ เขาเรียกว่า เปียผมให้นะคะ เก็บผม เพราะว่าทำเองไม่เป็นค่ะนะก็เลยให้น้องนาเดียนะคะ เปียผมให้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็รอนะ รอพี่ๆน้องๆนะคะจ้ะ บางท่านก็อาจจะทานข้าวก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าทานข้าวก่อนเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงก็เป็นเลี้ยงกลางวันนะคะ ก็เราก็ควรจะทานข้าวก่อนเดินทางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหิวเนาะนะคะ ลุงช่างก็ไปซื้อของเพิ่มนะคะ ซื้อเขาเรียกว่าผักเพิ่มนะคะ แล้วก็ซื้อถุงนะคะ ที่จะใส่น้ำนะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตักใส่ถุงแล้วก็ใส่หม้อ เพราะว่าถ้าเรายกไปทั้ง เขาเรียกว่าหม้อเนี่ย มันก็จะสำลักนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วเราอะไรนะเขาเรียกว่ามันจะทำให้มันหกนะคะ เวลาเจอหลุมเจออะไรนะคะ ถ้าเราใส่ถุงเนี่ยไปถึงปุ๊บเราก็เทนะคะ มันก็จะโอเคนะคะจ้ะ ก็ทางป้าไทยบ้านก็ ได้โทรบอกย่าชิแล้วนะคะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี้ก็ ถ้าเราเตรียมน้ำซุปน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็คงไม่ยากนะคะเพราะว่าผัก ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เส้นก็มีสำเร็จแล้วนะคะ แกก็ลวกหมูลวกลูกชิ้นลวกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักเผือกอะไรก็ซอยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็แค่ตุนนะคะ น้ำซุปเองนะคะค่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไปดูเค้กมานะสวยมากๆนะคะเป็นเค้กมะพร้าวน้ำหอมนะคะ กลิ่นหอมมาก <laughs> นะคะ แต่ว่าแอดแอนทานไม่ได้นะคะจ้ะนะก็เดี๋ยว วันนี้ก็ดีใจนะ เพราะว่า พี่วรีก็อยากให้ ลุงกับป้าไปด้วยนะคะ ไปด้วยไปร่วมอวยพรนะคะ ก็มีพี่อนุวัฒน์ด้วยนะคะแล้วก็พี่น้อง YouTube เราด้วยนะคะ ไปร่วมอวยพรเนาะนะคะเราเป่าเค้กกันนะคะค่ะนะก็ทุกคนก็น่าจะพร้อมนะค่ะไปทำกิจกรรมดีๆนะคะ ให้กับ FC นะคะ แล้วก็ ของ SN ด้วยนะคะค่ะนะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ